แกะก็ได้ครับผมยอมเหนื่อยครับ <laughs> ไม่แกะก็ได้แต่แบบ โอ้ ขอบคุณครับพี่ ขอขอบคุณ ทุกคนนะครับผมที่ ร่วมจัดทริปให้นะฮะแล้วก็มาสนุกกันนะครับผมก็เป็นระยะเวลาสองวันนะผมว่าสนุกเต็มที่ไหมสนุกไหม สนุกเนาะไม่กลัวดำนะ แหมหัวเราะแห่แห่แห่ ดำแล้วก็โอเคเดี๋ยวมันก็ขาวได้ นะผัดเอ้ยผัด จะบอกว่า จะบอกว่าผัดคน <laughs> เดี๋ยวผิวมันก็ผัดได้เออนะผมก็ดำมากแต่ก็โอเคผมว่าช่วงระยะเวลาสองวันมีความสุขนะฮะผมรู้สึกมีความสุขมากก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ เขาเรียกว่ามาร่วมสนุกกันนะแล้วก็ ขอขอบคุณแม่ๆนะครับที่มีแบบว่าชวนน้องๆมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าเด็กๆก็คงแบบ ไม่ได้ธรรมชาติจ๋า ใจมันยังแบบมีไฟอ่ะ แต่ก็เป็นทริปที่สนุกดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณจากใจจริงๆขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะฮะแล้วก็สิ่งดีๆครับผมขอบคุณมากครับ อีกสักเพลง ได้ครับไม่มีปัญหาครับ เอาเพลงอะไรดีอ่ะ เอาเพลงอะไรครับ สักวันไม่มีอ่ะ มีแต่สักคืนจะเอาปะล่ะ ได้ครับคนไม่สำคัญก็ได้ครับคนไม่สำคัญอ่ะ เอาคนไม่สำคัญอ่ะ โอ้โห ยังไม่มี สักวันจะดีพอยังไม่มีเลย ไปร้องเองก็ได้นะคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง เปิดเพลงเถอะ เสียงยานมาก เธอเวียนนะ โอเค ผมเนี่ยครับ นั่งร้องเลยนะปวดขี้ แม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน พร้อมกัน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอเผลอก็พอให้รู้แม้เพียงเสี้ยวใจ เธอแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี เหงื่อแตกแล้ว อิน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  ผมดีใจมากนะฮะที่ป้าเก๋มีส่วนร่วม ในศึกครั้งนี้นะฮะ ไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงยินสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ไม่ลืมแม้เพียงเสี้ยวใจ เธอแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะขอให้ทุกคน มีอายุมั่นขวัญยืนจ้า ขอมีความสุขกัน ก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมหลายๆเรื่องนะฮะ ชิมิพอแล้วฮะขอไปขี้ก่อนนี้ โอเคนะครับผมขอเสียงตบมือได้
เชิญค่ะขอบคุณน้องปั๊มไฮนะคะ ซึ้งกันไปทีเดียวเลยนะคะ
เออ เราเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเนาะ
เนาะใช่
เออบอกแล้วว่าเกิดมาไม่ให้เป็นตุ๊ด
ใช่ไหม
ให้ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนไม่เชื่อ
โอ้ยแต่ละ จะร้องไห้นะคะ
อืม